มื้อนี้พบกับช่างอ๊อฟอิเล็กทรอนิกส์ ซ่อมซับบ็อก ไฟเข้าแต่เสียงบ่ออก ไปชม นี่คือโตที่มันพังนะครับ 100 ไมโคร 25 โวลต์ นี่เห็นเป็นสีใหม่ๆ ก็เลยเปลี่ยน นี่พังสองโต สองโต พัง อันนี้ตัวใหม่ ใส่ซิ่งๆ ไปเลยตัวใหม่ ตัวใหม่ซิ่งๆ 470 ไมโครที่ 25 วัตต์ แจ๋ว แรงๆ ไปเลย เบิ่งว่าสิได้บ่ ไป สรุปผลจากการซ่อมซับบ็อกนะครับ ปรากฏว่าใช้บ่ได้ครับ จบข่าว สวัสดีครับ